สถานีขนส่งจตุจักรหมอชิตนะครับ เดินทางไปน่านนะครับ โดยสมบัติทัวร์นะครับ สมบัติทัวร์ตอนนี้ก็ต้องมาขึ้นที่หมอชิต2นี่นะครับ เขาก็จะมีห้องรับรองอยู่ตรงนี้นะครับ คนช่องเยอะเลยนะครับ
วันนี้สมบัติทัวร์ระบบมีปัญหาก็เลยต้องมาปริ้นที่ช่องปริ้นตั๋วด้านนอกนะครับ
ก็เลยเปิดช่องพิเศษนี่นะครับ ตั๋วหมอชิตน่าน
เจ้าหน้าที่ก็บริการ
ชานชาลา 59 นะครับ ค่าตั๋ว 567 นะครับเซเว่นหมอชิตแต่อยู่ตรงด้านนอกราคาปกตินะครับ ชานชาลาที่ 59 นะครับ บรรยากาศจุดจอดตรงหมอชิตนะครับ รถก็มา late นะครับ สองทุ่ม 35 นะครับ รถ สองทุ่ม 20ต้องเข้านะครับขึ้นรถมาแล้วนะครับ กว้างดีทีเดียวนะครับ กว้างขวาง ตี 3นะครับ ก็มีมาแวะร้านของฝากแล้วเข้าห้องน้ำนี่นะครับ ก็วิ่งมาแล้ว 6 ชั่วโมงนะครับ แต่ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียว กินไม่เป็นนะครับ
ถึงแล้วนะครับสถานีขนส่งจังหวัดน่าน รถมาจอดตอน 7 โมงเช้า รวมเวลาเดินทางจากหมอชิต
มีเค็มกับหวาน
มาถึงน่าน ก็ประมาณ 10 ชั่วโมงนะครับ เพื่อนๆลองเดินทางดูนะครับ
อันนี้กินจริง